แตก ขาหัน
ครับมันหลุดดิ
เขาบอกบ่หลุด
บ่ต้องแนมมาเบิ่งเด็กน้อยอะ ต้องให้ผู้ใหญ่เบิ่งแสงหมู่นี่ เอาล่องในน้ำเด้อพุ่นเฮาปลาพุ่นเออ
<laughs> ของพระเจ้าบ่
อยู่แน่นอน ขารถลอยหาโอ้ยลอยรถเก้าหา ขาแตก อยู่บ่ <coughs> อ่า หลังจากเชื่อมแล้วก็ไหลมานะครับ นี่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 ใส่นี่
ตายไปไปเฮา
ว่าเงือบายถือหมองเชื่อมแล้วเลย
ไปเก็บเก็บทางผู้หลอกเลยเอาเข้าไปเลย คือผมว่ามันไว้ป้าเขาแดกยากเดียว <laughs>
สลักมันไปใส่วะ
ตัวแดงขึ้นรับไปอีกเนี่ยคุกนั่น
รักมันอยู่นี่
ตัวแดงหน่อยไหม
เออเออเอายัด
แม่แรงตัวแดงขึ้นรับไปอีกเนี่ยนั่น
บ่ได้รับได้หรอวะ
บัว
เห็นอยู่วะ
ออกประท่านได้ขึ้นไปรถ
ขึ้นไปรับไปเนี่ย
เฮ็ดประมาทไปเด้เฮา
โยกโยกขึ้นไปอีก
ตีน้องไงเด้
โยกขึ้นไปตั้งพอดีเลย
สร้างกับลูกเมียพันมีเนาะอันตรายอยู่เด้
บอกก็ได้นะ
นี่แหละครับขอนหมูใหญ่อยู่ละคำค่าขี้เดียวขี้เดียวอยู่นี่
เดี๋ยวโยกไปแล้วพ่อได้รับช่วยกันนั่น
ทางผุนโมลงเนี่ยมีขอนคำอยู่ทางลงลงทางเดียวเด้ อยู่กาฬสินธุ์เนี่ยเป็นข่าวอยู่นี่ พ่อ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 บ่ต้องมันโยนพ่อมันติดขาอื่นจะเคลื่อนเนาะ ดี ซี เก้าห้า คูโบต้าอยู่ดีไม่ว่าดี พ่อก่อนเอาขาหน่อยใส่ก่อนขามันโล่ใส่ก่อนเฮา โม่แล้วแต่วันแล้ว
เอาไปเขาเก็บก่อนอันไหนเป็นจะสอมบ่เป็นจะสอม
เอา บอก
มันก็สิลูก
ตอกว่าไหม ยกยกขึ้นหน่อยให้มันตรง
อ่าเรียบร้อยครับ
เกิดโลกจึงว่าปิดนี่ได้หอดเกียนมาก
แนนอิงติงเลย เดี๋ยวเบือนยัง ใส่หลอดน้ำไหมครับน้ำดัก แก้ว ดี ซี เก้า